बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित घोर।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
परतिम्।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หลังจากที่พาท่านทั้งหลายไปชมถ้ำสัตบันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะนำพาทุกท่านมาชมสถูปใหม่ในเมืองราชคฤห์ เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดีย จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือนครราชคฤห์ซึ่งมีภูเขาล้อมรอบ นครราชคฤห์นี้เป็นเมืองที่มีหลายชื่อ หนึ่ง สันสกฤตเรียกว่าราชคฤหะ สอง บาลีเรียกว่าราชคหะ สาม เบญจคีรีนคร ก็แปลว่ามีภูเขาห้าลูกล้อมรอบสี่ คิริพชะ แปลว่าตั้งอยู่เหมือนคอก เนื่องจากมีภูเขาล้อมรอบนั่นเอง ห้า กุสาครปุระ เพราะมีหญ้ากุสามาก หก ราชกีซึ่งเป็นชื่อในปัจจุบันนั่นเอง ในสมัยพุทธกาลนั้น นครราชคฤห์เป็นเมืองเดียวที่มีภูเขาล้อมรอบ ปกครองโดยพระเจ้าพิมพิสาร เป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนามากในอดีตนั้นกษัตริย์ที่ปกครองนั้นมีหลายพระองค์เช่นพระเจ้ามันธาตุพระเจ้ามหาโควินทะอย่างนี้เป็นต้น ในอรรถกถากล่าวว่านครราชคฤห์ในยุคของพระเจ้าพิมพิสารนั้นรุ่งเรืองมากขยายเมืองออกไปกว้างไกลผู้คนหนาแน่นถึงสิบแปดโกฏ ประตูเมืองนั้นขนาดใหญ่มีอยู่สามสิบสองประตูเล็กนั้นมีอยู่หกสิบสี่ประตู ประตูที่สำคัญก็คือตันดุปาละซึ่งก็อยู่ทางทิศใต้ของพระนคร ในวรรณคดีทางพุทธศาสนากล่าวว่านครราชคฤห์นั้นมีภูเขาอยู่ห้าลูกล้อมรอบนั่นคือเวภาละ เวปุลละ ปันดวะ อิสิคิลิ และคิชกูฏ ซึ่งมีปรากฏในอิสิคิลิสูตร ทางฝ่ายศาสนาเชนกล่าวว่าภูเขาห้าลูกนั้นมีดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือไวภาละ สองวิปุลละ สามรัตนะ สี่อุทัย ห้าโสนะ ส่วนทางฝ่ายฮินดูนั้นก็มีอยู่ห้าลูกเช่นกันแตกต่างกันไปพอสมควรนั่นก็คือหนึ่งไวภาระ สองวราหะ สามวฤสภะ สี่ฤาษีคิลิ ห้าสุภใจตยกะ มีปรากฏในมหาภารตะ ในบรรดาภูเขาทั้งห้านั้นภูเขาเวภาระดูสูงกว่าเพื่อนคือประมาณหกสิบเมตร ทางด้านการเมืองนครราชคฤห์นั้นมีความแข็งแกร่งที่สุดพระเจ้าพิมพิสารนั้นมีกำลังทหารที่เข้มแข็ง แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกกำลังของฝ่ายแคว้นวัชชีโจมตีอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ทางด้านเศรษฐกิจนั้นนครราชคฤห์นับว่ามั่งคั่งที่สุดเพราะมีเศรษฐีมากกว่าที่อื่นนั้นก็คือมีทั้งหมดสิบเอ็ดตระกูลล้วนแล้วแต่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ร่ำรวยที่สุดนั้นก็คือโชติกะเศรษฐี ในด้านศาสนานั้นเมืองนี้มีเจ้าลัทธิคณาจารย์เข้ามาเผยแผ่ลัทธิความเชื่อของตนเองนั้นหลายท่านเช่น หนึ่ง ปุราณกัสสปะ สอง มัคคลิโคสาร สาม อชิตะเกสากัมพล สี่ ปกุทะกัจจายนะ ห้า สัญชัยเวรัตบุตร หก นิครนนาตบุตร นอกจากนั้นก็ยังมีชฎิลสามพี่น้องก็คืออุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะและขยากัสสปะเข้ามาร่วมเผยแผ่ลัทธิความเชื่อนั้นด้วย ที่เมืองนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระสูตรทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกสูตรก็นับว่าเยอะมากรองจากเมืองเดียวก็คือเมืองสาวัตถีเท่านั้น บุคคลสำคัญฝ่ายสงฆ์นั้นมีทั้งหมดอยู่สามสิบแปดองค์ที่เป็นชาวเมืองราชคฤห์แห่งนี้ ฝ่ายภิกษุณีนั้นมีอยู่แปดองค์ อุบาสกนั้นมีทั้งหมดอยู่สี่สิบสี่คนอุบาสิกานั้นมีอยู่สิบคน ส่วนนักบวชนอกศาสนานั้นก็ไม่น้อยกว่ายี่สิบสองคน พระวินัยที่บัญญัติที่นี่มีมากมายรวมทั้งปาราชิกข้อที่สองที่ว่าด้วยการลักทรัพย์ด้วย จุดแรกที่พาท่านทั้งหลายมาชมนั้นก็คือ กำแพงเมืองโบราณที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือนครราชคฤห์นั้นในยุคของพระเจ้าพิมพิสารนั้นมีความรุ่งเรืองมากขยายเมืองออกไปกว้างไกลมีผู้คนอยู่หนาแน่นถึงสิบแปดโกฏเลยทีเดียวประตูใหญ่สามสิบสอง ประตูเล็กหกสิบสี่ กำแพงเมืองที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้าพิมพิสาร มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร ครอบคลุมภูเขาทั้งห้าลูกเลยทีเดียว แต่ว่าที่สมบูรณ์ก็คืออยู่ฝั่งทางทิศใต้ของเมืองอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพขณะนี้ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นภูเขาอิสีคิลิ ส่วนฝั่งทางด้านขวาจะเป็นภูเขาปัณฑวะ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนั้นก็เรียกต่างไปจากฝ่ายบาลี ทางด้านซ้ายคืออิสิคิลิ ด้านขวาก็คืออุทัยคีรี ส่วนภาพนี้เป็นภาพเก่าถ่ายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าแปดห้า จะสังเกตเห็นว่าถนนตรงกลางนั้นค่อนข้างเล็ก และกำแพงเมืองนั้นก็ค่อนข้างทรุดโทรมไปพอสมควร กำแพงนี้ก่อด้วยหินภูเขาเรียงเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นไป ความกว้างก็ประมาณเกือบเกือบ สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว นี่คือกำแพงเมืองที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ซึ่งก็อยู่ฝั่งทางด้านทิศใต้ของเมือง ถ้าเรามาจากพุทธคยาจะผ่านซุ้มประตูที่สร้างในภายหลังเรียกว่าประตูพิมพิสาร ออกจากกำแพงเมืองแล้วก็จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมสถูปที่มีการขุดค้นใหม่ ที่ตรงนี้นั้นเรียกว่าบานคงคาหรือบานกังกาตามสำเนียงอินเดีย สถูปตรงนี้มีลักษณะแปลกตาเนื่องจากเป็นทรงสี่เหลี่ยมและลักษณะคล้ายบ้านมากกว่าสถูป มีการขุดค้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีคศ สองพัน โดยนายเคเคโมฮัมหมัด ซึ่งเป็นนักโบราณคดีชาวอินเดียแต่นับถือศาสนาอิสลาม และทีมงานก็ได้มาขุดค้นในนามของกรมโบราณคดีอินเดีย อยู่ใกล้กับประตูทางทิศใต้ก็คือกำแพงเมืองนั่นเอง สถูปแห่งนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เมตร ความสูงประมาณ หก เมตรเศษๆนำพาท่านทั้งหลายมาชมภาพมุมสูงจะสังเกตเห็นว่าสถูปนั้นในปัจจุบันนี้ได้รับการขุดค้นเป็นอย่างดี ทางกรมโบราณคดีของอินเดียก็มีการสร้างกำแพงกั้นโบราณสถานไว้ห้ามมีการบุกรุก ในยุคที่นายเคเคโมฮัมหมัดมาขุดค้นนั้นก็ได้พบหลักฐานที่สำคัญนั้นคือจารึกอักษรพราหมีที่เขียนใส่แผ่นหินจึงเป็นการยืนยันค่อนข้างชัดเจนว่าสถูปนี้น่าจะสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เพราะอักษรพราหมีนั้นนิยมเขียนในยุคของพระองค์ท่าน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีการขุดค้นสถูปแห่งนี้ในบริเวณที่เรียกว่าวันคงคาหรือบานคงคา ภาพแรกทุกท่านจะได้เห็นเป็นลักษณะของสถูปที่ทำเป็นชั้นเป็นชั้นสูงขึ้นไป ภาพต่อมานั้นเมื่อมีการขุดค้นสถูปแล้วจะสังเกตเห็นว่าอิฐนั้นทำเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายบ้านมากกว่าสถูปแต่ว่าในป้ายของกรมโบราณคดีนั้นบอกว่าเป็นสถูป ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพลักษณะของสถูปก่อนจะมีการขุดค้น ป้ายภาษาอังกฤษนั้นเขียนว่าวันคังคาหรือบานคังคานั่นเอง เมื่อมีการขุดค้นเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเห็นลักษณะของสถูปที่แปลกตาแทนที่จะเป็นทรงกลมก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ทีมงานของเราได้เดินทางไปวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียว ได้นำโดรนไปถ่ายทำเพื่อเก็บภาพมุมสูงมาให้ทุกท่านได้ชมด้วย นี่คือโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญภายในบริเวณเมืองราชคฤห์แห่งนี้ สถูปแห่งนี้มีการสำรวจตั้งแต่สมัยนายมาขามกิตโตซึ่งเป็นชาวอังกฤษต่อมาก็เป็นเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมแต่ว่าก็เพิ่งจะมาได้รับการขุดค้นเมื่อไม่นานคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีคศสองพันนี้เอง ฝั่งทางด้านทิศใต้ที่อาตมายืนอยู่ถ้าถ่ายจากมุมสูงจะเห็นชัด ตรงนั้นก็จะเป็นร่องรอยของอาคารทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ที่นี่สันนิษฐานว่าเป็นสถานที่เมื่อพระมหาบุรุษเจ้าของเราออกบวชแล้วเดินทางมุ่งหน้ามายังกรุงราชคฤห์ได้พบกับพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนั้นเมื่อทราบข่าวว่ามีนักบวชหนุ่มผู้สูงศักดิ์ท่าทางสง่างามเดินทางมาถึงกรุงราชคฤห์ เรียกให้มหามาตย์ไปไต่ถามได้ทราบความจริงว่าเป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะจากกรุงกบิลพัส จึงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งถึงขนาดเอ่ยปากมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่งถ้าลาสิกขาแต่พระมหาบุรุษของเราก็ปฏิเสธความหวังดีนั้น ในสมัยพระเจ้าพิมพิสารนั้นได้ตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการนั้นก็คือ หนึ่ง ขอให้ได้อภิเษกในราชสมบัติแห่งกรุงราชคฤห์แห่งนี้ สอง ก็คือขอให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาสู่แว่นแคว้นของพระองค์ก็คือแคว้นมคธ สาม ขอให้ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สี่ ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นได้แสดงธรรมโปรดตนเอง และห้า ขอให้ได้เข้าถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งความปรารถนาทั้งห้าประการนั้นก็สำเร็จด้วยดี เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้พบกับพระมหาบุรุษเจ้าของเราจึงได้ขอพรเมื่อพระมหาบุรุษเจ้าบรรลุธรรมแล้วขอให้เสด็จกลับมาโปรดพระองค์พร้อมกับชาวเมือง เมื่อพระมหาบุรุษของเราได้รับคำนั้นแล้วจึงได้ไปศึกษากับอาจารย์อาลาละดาบทกาลามโคตและอุทกะดาบทรามบุตรที่เทือกเขาอีซีคิรินั่นเองก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ เมื่อพระมหาบุรุษของเราปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้สมาบัติแปดแต่เห็นว่าไม่อาจจะพ้นทุกข์ได้จึงได้หลีกจากลาอาจารย์ทั้งสองท่านไป เมื่อได้ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วหลังจากที่โปรดชฎิลสามพี่น้องเสร็จก็ได้นำเอาชฎิลเหล่านั้นพร้อมกับพระสาวกเดินทางมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่ลัทธิวันหรือสวนตาลหนุ่ม เมื่อพระเจ้าพิมพิสารและประชาชนในกรุงราชคฤห์จำนวนสิบเอ็ดนหุตได้ฟังธรรมจบก็ได้บรรลุธรรมชั้นพระโสดาบันจึงเป็นอันว่าพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในโลกที่หันมานับถือพุทธศาสนาและบรรลุธรรม จึงทำให้พระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานที่เมืองราชคฤห์สำเร็จเป็นอย่างดี หลังจากที่สำรวจสถูปที่มีการขุดค้นใหม่ภายในเมืองราชคฤห์แล้วเรากำลังจะเดินกลับก็ปรากฏว่ามีลิงตัวใหญ่ลักษณะคล้ายๆกับชะนีที่นี่เรียกว่าลังกูลกำลังกินใบไม้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนั่งอยู่ต้นไม้ต่ำๆพวกเราก็เลยได้มาถ่ายรูปเก็บไว้ ลิงนี้เป็นลิงหางยาวแตกต่างจากลิงสายพันธุ์อื่นๆมีลักษณะคล้ายชะนีมากกว่าหางนั้นยาวมากถึงหนึ่งเมตร การที่มีลิงซึ่งเป็นสัตว์ป่าอาศัยอยู่ข้างๆกับมนุษย์อย่างนี้บ่งบอกให้เห็นว่าคนอินเดียนั้นมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์มากไม่ได้ประหัตประหารสัตว์หรือเข่นฆ่ามากมายเหมือนเมืองไทย นี่คือความเมตตาของมนุษย์ที่ให้กับสรรพสัตว์ซึ่งน้อยประเทศจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จึงทำให้สัตว์เหล่านี้อยู่กับคนและก็มีกระจายอยู่ทั่วไปในทุกพื้นที่ของอินเดีย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร